โอ๊ยจิ้งจกบ้าเอ้ยตกใจทีไรกลายเป็นหมาทุกทีเลย พลอย พลอย พลอยตื่น
ไอ้มุก เมื่อกี้อะฉันฝันร้ายมากเลยนะแกแล้วแล้วมันแปลกมากอะ
แกฝันเรื่องอะไรหรอ
ฉันฝันว่า แกกลายร่างเป็นหมาได้อะ
เออ จริงๆแล้ว แกไม่ได้ฝันไปหรอก ฉันกลายร่างเป็นหมาได้จริงๆ
ฉันไม่เชื่อ แกอย่ามาอำฉันนะ
ฉันไม่ได้อำนะ เวลาที่ฉันตกใจมากๆอ่ะฉันจะกลายเป็นหมาหนึ่งชั่วโมงนะแก
ฉันไม่เชื่อมุกแกมาล้อเล่นฉันเว้ย
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ทำให้ฉันตกใจดิ
ไอ้มุก จิ้งจก
พลอย พลอย เซ็งเลย เป็นไงอ่ะ เชื่อฉันยัง
แล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นได้ไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อยู่ๆฉันก็กลายเป็นหมา แต่ฉันหาวิธีแก้แล้วนะ แต่มันแก้ไม่ได้อ่ะ แกพอจะมีวิธีช่วยฉันไหม
โอ้ย ฉันเป็นแค่พนักงานบัญชีไม่ใช่หมอนะ ช่วยไงเรา แต่ว่า เรื่องที่แกเจออยู่ตอนเนี้ยเหมือนซีรีส์ที่ฉันดูเป๊ะเลยอะ
ซีรีส์อะไรเหรอ
ก็นี่ไง เรื่อง A Good Day to Be a Dog ในวิวจาก Viuoriginal
จะขอดูหน่อย อุ้ยจริงด้วยอ่ะ แล้วนางเอกเป็นไง แก้คำสาปได้ไหม
จริงๆแล้วอ่ะนางเอกโดนคำสาปว่าถ้าไปจูบกับผู้ชายจะกลายร่างเป็นหมา แล้ววิธีแก้ก็คือต้องกลับไปจูบกับผู้ชายที่เคยจูบ
กลับไปจูบกับผู้ชายที่เคยจูบ หุยสวยละ ฉันเคยจูบกับผู้ชายตั้งห้าคนอะ
เดี๋ยวนะ แกไม่เคยมีแฟนไม่ใช่หรอ แล้วไปจูบกับผู้ชายที่ไหนตั้งห้าคนน่ะ
ก็เพราะว่าฉันไม่เคยมีแฟนนี่แหละ ฉันก็เลยอยากรู้ว่าการจูบเนี่ยมันเป็นยังไง ฉันก็เลยตั้งบูธขายจูบขึ้นมา มีผู้ชายมาจูบฉันตั้งห้าคนแน่
แล้วแกจำผู้ชายทั้งห้าของแกได้ปะ
จำได้ดีเลยแหละ
งั้นแกก็ต้องกลับไปจูบทั้งห้าคนอะ
มันจะได้ผลจริงหรอ
โอ๊ย ถ้าไม่ใช้วิธีนี้จะเอาวิธีไหนอีก ลองดู
สอง ห้า ทั้งห้าคนนี่แหละ ที่ฉันเคยจูบด้วยอ่ะ
แล้วทำไมคนที่ห้าไม่มีรูปอ่ะ
อืมฉันยังหาข้อมูลแล้วก็รูปภาพปัจจุบันยังไม่ได้อ่ะ แต่แกไม่ต้องห่วงนะ ฉันจำหน้าเขาได้แก คนแรกชื่อขนุน เป็นอดีตนักบาสโรงเรียน สูง ยาว เข่าดี
แล้วทำไมตอนนี้เขามาขายหมูปิ้งอ่ะ
ก็เพราะเป็นไส้เลื่อนนะดิ ต้องผ่าตัด แต่ด้านกลัวมีด ก็เลยต้องเลิกเล่นบาส เพราะว่ากลัวเป็นไส้เลื่อนอีกรอบอะ
แล้วแกรออะไรเนี่ย แกไปจูบเขาสิ
โอ๊ยเอาอะฉันกลัว
กลัวบ้าอะไร ถ้าแกมัวแต่กลัวเนี่ย แกได้กลายเป็นหมาตลอดชีวิตแน่ สิ ไปเร็วๆ
หมูปิ้งไหมครับหมูปิ้งนักบาสครับผมหมูปิ้งนักบาสครับ
สวัสดีขนุน จำเราได้เปล่า
มุกที่ตั้งบูธขายจูบใช่ปะ
ถูกต้อง
เอาอะไรอ่ะ
หมูปิ้ง
ได้ดิเอากี่ไม้อ่ะ
สี่ไม้
โอเคเลยสี่ไม้นะสองหนึ่ง
ไอ้หนุ่ย
เออ เออ
ยังไงใคร
เพื่อนเก่าอ่ะ ครับ
เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าทำไมต้องจูบกันด้วย แกตายแน่ ตาย
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นเพื่อนผมไอ้
ไปไหนแล้ววะ
นี่แหละคนที่สอง ชื่อพัด อดีตนายแบบปกนิตยสารที่หล่อที่สุดในสมัยก่อน
แล้วทำไมตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้วะ
ก็เพิ่งมารู้ตัวดิ ว่าไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย สภาพก็อย่างที่แกเห็นน่ะ แก แกว่าเขาจะให้ฉันจูบปะวะ
ให้อยู่แล้วฉันเชื่อว่าแกทำได้
ฉันทำไม่ได้ คนนี้ฉันไม่ได้จริงๆอะพลอยแกช่วยฉันนะ
โอ้จะบ้าไงฉันจูบแทนแกได้ที่ไหนเรา
ใครบอกจะให้จูบแทนเรา แกก็แค่เปิดทางให้ฉันเองอะให้ฉันได้เข้าไปหาเขาใกล้ๆไงนะช่วยฉันเถอะนะฉันทำไม่ได้จริงอะฉันกลัวคนนี้อะเพื่อนแกก็เยอะที่เป็นแบบนี้อะนะฉันขอร้องละ
เออรู้แล้วช่วยก็ช่วย
ขัดใจนะ
นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะ
ผมต่อยยุงน่ะ ผมจะไม่ยอมให้อะไรมาทำร้ายคุณเด็ดขาด
อุ้ยน่ารักอ่ะ มาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ไอ้มุก ฉันทำไม่ได้ว่ะ
แกทำได้ ฉันฉันเชื่อใจแกแกทำได้นะแกช่วยฉันเถอะฉันขอร้องละพลอย
อ๋อ คิดออกแล้ว พี่คะพี่คะช่วยลูกหนูด้วยค่ะลูกหนูตกน้ำอ่ะ
ได้ครับอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนู้นค่ะตามมาเลยค่ะ
ไว้ตายแล้วจะเป็นอะไรมากไหมอะ โอ๊ย โอ๊ยชะนีเดินดีๆหน่อยสิ
ขอโทษค่ะ
โอ๊ย
พันหรือเปล่า จำเราได้ไหม มุกอะ
มุก
ที่ตั้งบูธขายจูบไง
อ๋อมุกอ้วนดำคนนั้นเนี่ยนะ
อืม
อืม
พัดดู สวยขึ้นมากเลยนะเนี่ย ผิวหน้าก็ดี มุกขอจูบหน่อยได้ไหมอะ
ว้ายว้ายอีบ้า จะมาจูบฉันได้ไงฉันผู้หญิงแกก็ผู้หญิงเฮ้ยบัตรสี่บัตรเถลิงไปไปไหนก็ไป
พัด มุกมุกเจ็บขาพัด
โอ๊ย ทำอะไรไม่ระวังเลยเว้ย ลุกขึ้นมา โอ้มัน ว้ายเฮ้ย อีบ้ามาจูบฉันได้ไงฮะแกเป็นมันนี่เลยนะ ว้ายเชนีแกมาทำกับฉันแบบนี้ได้ไงฮะ หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย หมาใครอะ ว้าย แม่หนูไปไหนคะ อืมน่ารักจังเลยอะอุ้ยเป็นตัวเมียด้วย
ตอนนี้ก็สำเร็จไปสองเหลืออีกสามแล้ววะ
โหหน้าครูแกไปไวเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาเยี่ยมนะคะ ทำไงเนี่ย หนูขอให้ครูหายไวๆนะคะ หนูขอโทษนะคะ
เออมา
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว เหลืออีกคนเดียวอ่ะจะขอต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยเนี่ย
อืม ว่าแต่ อีกคนหนึ่งของแกนี่ ได้ข้อมูลมายังอะ
ฉันจำหน้าเขาได้นะ แต่ส่วนเรื่องข้อมูลเนี่ย ฉันขอหาอีกสักหน่อยแล้วกัน
อืม แต่ฉันบอกไว้ก่อนนะว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างฉันต้องไปออกเดทกับแฟน
แหม ได้สิแค่แกมาช่วยฉันเนี่ยฉันก็เกรงใจมากแล้วขอบใจแกมากเลยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ ว่าแต่ แกไม่เคยเห็นแฟนฉันใช่ปะ ฉันจะบอกว่าแฟนใหม่ฉันเนี่ย หล่อมากเลยนะ
โอ้โห พูดซะอยากเห็นหน้าเลย
เดี๋ยวก็มา
พลอย พี่มารับแล้ว
แฟนใหม่แกเหรอ
เออ พี่อติ ทำไมมาไวจังล่ะคะ
พอดีว่ารถมันไม่ติดน่ะ แล้วเพื่อนพลอยวิ่งไปไหนอ่ะ พี่ยังไม่ทันได้ทักทายเลย
อ๋อคือเพื่อนพลอยมันไม่สบายอะค่ะก็เลยอยากนอนพักสักนิดนึงค่ะ
แล้ว พลอยไม่ไปดูเพื่อนหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนพลอยเขาคงอยากพักอยู่คนเดียวอ่ะ อย่าไปกวนเลยเนาะ
โอเค
ไปกันดีกว่า
โอ้ย ทำไงดีเนี่ย คนที่จูบคนสุดท้าย ดันเป็นพี่อติแฟนพลอยซะได้ อ้าย เครียดจริงๆเลย ว่าไงพลอย
มุกแกไปเลยหรือเปล่าอ่ะทำไมเห็นพี่อติแล้วตกใจแบบนั้นน่ะ
คือคนที่ฉันต้องจูบคนสุดท้ายอ่ะ เป็นพี่อติแฟนแกว่ะ
อะไรนะ
แต่แกไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่จูบแฟนแกแน่นอน ฉันมีวิธีของฉันแกสบายใจได้เลยนะ แค่นี้แหละ โอ๊ย
มุก
พี่อติ มาได้ไงอะคะ
พี่รู้เรื่องทั้งหมดจากพลอยแล้วนะ พี่อยากช่วยมุกนะ
เออ มันมันจะดีเหรอคะพี่อติ แล้วพลอยมันจะไม่ว่าอะไรเหรอคะ มุกเกรงใจอะ
เพื่อเพื่อนรักของฉันอะ ฉันยอม แต่ว่าฉันให้แค่ครั้งเดียวนะ รีบทำเลย
ได้ ขอบคุณนะ
อืม รีบๆเลยนะ ไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจ
โอเค ขอโทษนะพลอย
อ่า
ขอโทษนะคะพี่อติ จูบแล้วนะ
เร็วๆสิ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
อืม
หวังว่าแกจะหายนะ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะคะพี่อติ
ยังไงก็บอกฉันด้วยล่ะ ตอนนี้ขอตัวไปสวีทกันก่อน
เที่ยวให้สนุกนะอะไรเนี่ย ไม่ได้ผลเหรอ ที่ทำมาทั้งหมดก็คือศูนย์เปล่าเหรอเนี่ย โอ้ยเซ็งเลยอ่ะ นี่เราต้องกลายเป็นหมาตลอดชีวิตเลยเหรอ ไม่สวยแบบนี้เนี่ย
ขอโทษครับคือผมรีบอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มุกปะใช่มุกไหมอะ
เธอเป็นใครหรอ
พบไงที่เคยเล่นละครเวทีกันตอนประถมอะจำได้ไหม
อืม ตอนประถมเหรอ
ที่เราเผลอจูบกันตอนล้มอะเราไม่ได้บอกใครเลยนะจำได้ปะ
พบเหรอ
ใช่จำได้ยัง
จำได้แล้ว
เดี๋ยวพบต้องรีบไปทำงานก่อนนะเอาไว้เจอกันทีหลังนะมุก
อืม
เจอกันนะ
ตกใจแล้วทำไมไม่กลายเป็นหมา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฉันหายจากคำสาปแล้วอะจริงด้วย คนที่เราจูบเนี่ยไม่ได้มีห้าคน แต่ว่ามีพบอีกคนนึงนี่โอ๊ยฉันหายจากคำสาปแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องเป็นหมาแล้ว
มุกเป็นไงบ้าง แก้คำสาปได้ปะ
แก้ได้แล้วฉันดีใจมากเลยแก เมื่อกี้ฉันเจอจิ้งจกอะนะ ฉันไม่เป็นไรเลย ฉันหายแล้ว ขอบใจแกมากเลยนะที่ช่วยอะ
อืม ไม่เป็นไร
เออว่าแต่ซีรีส์ที่แกให้ฉันดูอะมันชื่อว่าอะไรนะ ฉันอยากรู้ตอนจบแล้วอะ
อ๋อ ซีรีส์ที่ฉันบอกเนี่ย ชื่อว่า A Good Day to Be a Dog ดูได้ที่ Viu เท่านั้น
เหรอ
เออแก วันนี้ฉันว่างพอดีอะดูเลยปะ
ได้ดิรีโมท
อยู่ไหนอะเอาดีใจเกิน อยู่นี่จ้ะ
อันนี้ปะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหรอ
นี่น่ะเออเออเหลืองเหลืองอะแกพระเอกหล่อมากเลยนะเว้ย